สวัสดีครับ ยี่สิบนาฬิกา ยี่สิบสองนาที ตรงกับวันอังคารที่ หก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninja Capmoo Channel ครับ ท่านอาจารย์กิตติ จันทรประเสริฐบอกไว้ว่าเสียงเพราะมากเลยครับ แค่ฟังเสียงบรรยายตอนขึ้นต้นก็น่าสนใจแล้ว อืม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ได้ทำคลิปเรื่องเล่าบายภาษิตาขึ้นมานะคะ เป็นคลิปที่ได้เดินทางไปต่างประเทศเนาะไปทำหน้าที่เป็นหัวหน้าทัวร์มี
เสียงนุ่มมาก โอ้โห สุดยอด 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 อ่ะฟังต่อ
หลายๆเมืองที่น่าสนใจ ยังไงก็ติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้มาอยู่ที่เมืองบอร์มิโอแล้วนะคะ ก็เป็นเมืองที่ อากาศเย็นอยู่ ข้างหน้าก็จะมีภูเขาหิมะ
นิ่ง ไม่ส่าย ไม่สั่น ไม่สั้น เป๊ะเลยครับ เป๊ะเลย คร่าวๆนะ ออกไปดูข้างนอก ดูซิว่าอาจารย์กิติให้ความคิดเห็นอย่างไร ซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ สำคัญมากๆ ถ้าเราไม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ เราจะไม่รู้ข้อบกพร่อง ไม่รู้จักข้อบกพร่องก็จะขาดการพัฒนาครับ ซ้ำเข้าไปที่ความคิดเห็นแรกนะครับ ความคิดเห็นแรก เสียงเพราะมาก เสียงเพราะมากเลยครับ แค่ฟังเสียงบรรยายตอนขึ้นต้นก็น่าสนใจแล้ว ความคิดเห็นที่สอง ท่านอาจารย์กิติตอบกลับมาว่ามีสองส่วนนะครับ ในส่วนของคอนเทนต์ ผมไม่แน่ใจว่าพี่โจได้พูดถึงช่วงเดือนหรือเปล่า ในมุมของนักท่องเที่ยวคงอยากจะรู้ว่าช่วงเดือนไหนน่าเที่ยวของเมืองนี้ ก็ให้ระบุไปเลยว่าเดือนอะไร ลึกซึ้งมาก ลึกซึ้ง ความคิดเห็นต่อไปบอกไว้ว่าส่วนของการตัดจริงๆอยากให้ insert คือการนำภาพเข้ามา เมื่อพูดไปแล้ว พูดให้เห็นเป็นภาพ อย่าพูดลอยๆ แผนที่ แผนที่นะครับ ว่าเมืองอยู่ตรงไหนของอิตาลี ใส่แผนที่ลงไปเลย เอา จี พี เอส Google แปะลงไปเลย ส่วนภาพเปิดที่เป็นถ้วยช็อกโกแลต ความจริงก็สวยดี แต่ถ้าเป็นภาพวิวของอิตาลีเลยน่าจะได้อารมณ์มากกว่า อืม อารมณ์ มนุษย์เสพติดอารมณ์ มีการใช้ภาพนิ่งมาช่วยต้องใช้เทคนิค pan and zoom pan ก็คือย้ายซ้ายย้ายขวา เคลื่อนไปทางซ้าย เคลื่อนไปทางขวา zoom ก็คือเจาะลึกลงไป close up ลงไปใน KineMaster pan and zoom มาช่วยนะครับ ภาพจะดูไม่น่าเบื่อ และรอยต่อของภาพนิ่งควรใช้ transition เป็น cross fade transition ก็คือรอยต่อ cross fade คือเป็นชื่อ ความคิดเห็นต่อไปภาพอาหารที่เป็นภาพจากกล้องวิดีโอ อาหารบนจานสวยนะครับ จังหวะการแพนกล้องได้อยู่ ติดตรงด้านหลังกระเป๋าของคณะ วางกันระเกะระกะไปหน่อย ท่านอาจารย์ละเอียดมาก เพื่อนๆจำไว้นะครับ ความละเอียดจะทำให้เราเป็นมืออาชีพ เป็นมืออาชีพ
เป็นมืออาชีพ
ดูรวมๆผมว่าใช้ได้ครับ การใช้ข้อมูลกำลังดี ส่วนที่เป็นประวัติและแหล่งที่น่าเที่ยวในปัจจุบัน ประกอบกับเสียงพี่โจด้วยบรรยายได้ชัด คำควบกล้ำต่างๆ รอ รอเรือ ลอ ลอลิงชัดเจนดีมาก อันนี้อยากให้ทุกคนที่จะฝึกการเป็นยูทูบเบอร์ต้องพูด อันนี้อยากให้ทุกคนที่จะฝึกเป็นยูทูบเบอร์ต้องฝึกพูดให้ชัด ต้องฝึกพูดให้ชัด การเว้นวรรคต่างๆ เพราะเมื่อพูดแล้วรื่นหู คนก็จะติดตามชม เพราะเมื่อพูดแล้วรื่นหู คนก็จะติดตามชมต่อนะครับ แต่ถ้าพูดไม่รู้เรื่อง เสียงแหบบี้ ก็ไม่มีใครอยากฟัง พี่ภาสิตา ตอบกับทีแรกคิดว่าจะใส่ภาพวิว เห็นสีขนมสดใสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ คลิปหน้าจัดเต็ม ต้องขอบคุณมากจริงๆ ตรงนี้มองไม่ละเอียด ช่วงรอยต่อมีภาพกระโดดอยู่ ลืมทำ transition ค่ะ น้อมรับค่ะ คลิปหน้ามี insert แผนที่ให้ค่ะ งานเข้าเยอะเลย หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆคงได้เรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ท่านอาจารย์กิตติตอบกลับมาว่าต้องค่อยๆฝึกครับ นี่ผมคอมเมนต์แบบถ้าพี่โจทำรายการมาให้ผมตรวจก่อน on air ประมาณนั้นนะครับโห สุดยอดสุดยอดโห สุดยอดสุดยอด ผมเองนี่ได้ตื่นรู้แล้วครับ ผมเองได้ได้รู้สึกตัวว่ารอเรือและลอลิงมีประโยชน์มาก มันทำให้งานเราเป็นมืออาชีพมากขึ้น แล้วการเว้นวรรคของผมก็มั่วครับ จึงทำให้ฟังไม่รู้เรื่อง ขอ <laughs> กระตุกตะติกแล้ว ขอขอบคุณท่านอาจารย์กิตติ ขอขอบคุณคุณพี่ภาสิตา ที่ทำให้ผมได้พัฒนา ขอกำลังใจทุกๆท่าน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ อย่าพูดแสดงอย่าลืมอย่าลืมจงสร้างภาพ พึกพึกพึก ภาพที่เป็นภาพเคลื่อนไหว ภาพที่มีอารมณ์ มนุษย์เสพติดอารมณ์ แล้วจงพัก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 ออกไปทุกโซเชียลมีเดียปล่อยข่าว
ปล่อยข่าว